ครับก่อนที่ทุกท่านจะไปชมคลิปนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับเกษตรเพื่อชีวิตพาทุกท่านมา ชม มันสำปะหลังนะครับ พันธุ์อีเหลืองน้อยนะครับที่ปลูกไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเข้า4 เดือนกว่าเกือบ5 เดือนแล้วนะครับ ที่ปลูกไปเพราะว่าปลูก เพื่อที่จะเอาพันธุ์ไว้ลง มัน นานะครับมันหลังนานะครับ ก็ ไม่รู้ว่าหัวใหญ่แค่ไหนอู้ดินแข็งมากเลยนะครับ ก็จะได้รีบ ขุดแล้วก็ เอาไปปลูกมันหลังนานะครับ ตรงนี้น่าคนน่าจะถอนจะงัดไม่ได้นะครับน่าจะงัดไม่ได้ ต้นก็ ไม่ได้เอาอะไรมางัดด้วยนะครับดินก็แตก ดินแข็งเพราะว่ามันดินที่ เรา ลอกนามานะครับ รอดูว่ามันหัวใหญ่ไหม โอ้ ครับ ก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะได้ หลายหัวนะครับ ก็ต้องรอขุดดูว่าที่ปลูกไปเนี่ยนะครับ ท่อนพัน230ต้นเนี่ยมันจะได้ กี่ น่าจะไปปลูกได้เยอะอยู่นะครับ230ต้นนะครับที่ปลูกไปนี่นะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น อีกพันหนึ่งเพราะว่ามันไม่พอนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนถอนมันจะได้เท่าไหร่ แค่พาทุกท่านมาดูนะครับนี่ต้นตอนแรกได้มาต้นนิดเดียวนะครับนี่ตอนนี้ ก็จะน่าจะประมาณนี้แหละแต่ว่าดินมันแข็งนะครับ ขอบตรงนี้ดินมันแข็งฝั่งนู้นมันก็ต้นโตอยู่ นะครับ แต่ก็ แค่ปลูกเพื่อที่จะได้ เอาไว้ทำพันธุ์นะครับเพื่อเป็นพันธุ์มันหลังนานะครับตอนที่ได้มาก็ท่อนประมาณนี้แหละครับ พอดีน้องจากกาฬสินธุ์ส่งมาให้นะครับ เอามาขยายพันธุ์ลองดูว่า จะเป็นยังไง มัน4 เดือนเกือบ5 เดือนนะครับเนี่ย ธรรมดาเขาบอกว่าเหลืองน้อยก็น่าจะต้นประมาณสักประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าดินมีความอุดมสมบูรณ์นะครับเหมือนกันข้างในเนี่ยนะครับต้นนี้ก็สูงประมาณ130 140ได้นะครับสูง ระดับ ประมาณระดับสายตานะ150น่าจะได้อยู่ นะครับ ต้นที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ต้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ก็น่าจะ ให้ผลผลิตดีอยู่นะครับ คือหมายความว่าถ้าดินดีนะครับแล้วก็การบำรุงรักษาดีนะครับ เนี่ย ก็มีบางต้นที่มัน ก็ต้นเล็กต้น ใหญ่ต้นน้อยไม่เท่ากันนะครับแต่ว่า คือแปลงนี้มันก็แค่เป็นดินที่เอา ลอกมาจาก นานะครับแล้วก็มาถมที่ เฉยๆนะครับผมก็แค่ มาบำรุง ฉีดทางใบนะครับแล้วก็ฮิวมิก ฉีดทางใบ1ครั้งแล้วก็ ฉีด ลำต้น นะครับ ลงโคนต้นนะครับ1ครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพราะว่าไม่มีเวลานะครับไปดูแลแต่ข้าว นะครับ ก็ตามที่ดูประเมินดูแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ผลผลิตดีอยู่ ครับถ้าดินที่ไม่มี ความแข็งกระด้างอย่างนี้นะครับก็อาจจะไปบำรุงสักหน่อย นะครับก่อน ลงแปลงก็ควรจะหาปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรมาใส่นะครับ สังเกตดูแล้วตรงดินที่มันมี ความร่วนซุยแล้วก็มีปุ๋ยเนี่ย มันอีเหลืองน้อยก็ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ถึงจะหัวยังไม่โตนะครับเพราะว่า4 เดือน ก็โตสักประมาณขวดเป๊ปซี่ ขวด12 บาทนะครับ 4-5 เดือนนะครับ เกือบ5 เดือนแล้วถ้าถึงวันที่ 15-16 นี่น่าจะถึง5 เดือนนะครับ ก็ ถือว่าผ่านนะครับ พาทุกท่านมาดูมันอีเหลืองน้อยนะครับเดี๋ยว วันนี้ ก็จะขน ปุ๋ยลงแปลงนานะครับแล้วก็ จะทำการ เกลี่ยปุ๋ยก่อนนะครับหรือคือกระจายขนลงนาเสร็จแล้วก็กระจายหว่าน เพื่อที่จะ ทำให้มัน กระจายทั่วถึงกันนะครับ ไม่ได้เทเป็นกระจุกเป็นถุงเป็นถุงไว้นะครับ ก็จะ นี่ครับแปลงที่จะลงมันหลังนานะครับ ก็จะเอาปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็ขี้วัวขี้ควายนี่แหละลงใส่ตรงบริเวณพื้นที่ที่ดินยังไม่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็คือแต่ก็จะใส่ให้มัน ทั่วทั้งแปลงนะครับ แปลงนี้ก็5 ไร่ 4-5 ไร่นะครับ ก็พันไม่ถ้าไม่พอก็คงจะใช้81หรือว่า72เพิ่มเติมนะครับให้เต็มแปลง ก็จะเว้นไว้ใส่ มันม่วง โอกินาวาด้วยนะครับสัก พอทำพันธุ์ไว้นะครับ ก็ แปลงนี้นะครับ ก็จะได้ถอนแล้วก็ เอาไปลงแปลงนานะครับ อาทิตย์หน้าคาดว่า คงจะได้เสียบนะครับ นี่ครับวิถีชาวนานะครับ วิถีเกษตรกร ก็ต้องหาวิธีการนะครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือว่า ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับผมคิดว่าดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับปลูกมันหลังมานานี่นะครับ แต่ว่าหลายคนก็อาจจะว่ามันจะคุ้มค่ากับการลงทุนไหมก็ต้องลองนะครับ หลายๆคนเขาลองมาแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยลองมันหลังนาสักทีก็ จะ ลอง ทำดูนะครับ ปลูก สักประมาณ 4-5 ไร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ดู คลิป นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ด้วยนะครับ มีอะไรสอบถามก็หรือว่ามีอะไรแนะนำก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ